น้องนุ้ยขึ้นไหม พี่นุ้ยว่าจะขึ้นต่อส้มอะค่ะ เพราะว่าพี่แววไม่ขึ้น จันยาเอี่ยมสะอาด ขออนุญาตสวัสดีพี่จันยาเอี่ยมสะอาดกับพี่ปิยพรอุปราชอย่างเป็นทางการค่ะ น่าจะมีสองคนนี้แหละที่ยังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการ เข้าไม่ได้แล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนรัฐเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอดีส้มจะลงไลน์แล้วค่ะ ส้ม เปิดบ้านครึ่งชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่1 ทุ่มนะคะ ทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ติดภารกิจก็คือจะเปิดบ้าน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีรัฐจากภาขวัญประโมภูมิดิตค่ะ สวัสดีค่ะน้องวานคนสวยจากพี่ภูสนิสากบนะคะ สวัสดีค่ะน้องวานจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กบจากภูมินพิมพานะคะ สวัสดีค่ะคุณเบญจมาศจากแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณภูสนิสาจากพี่เบญจมาศพินพาสนะคะ สวัสดีค่ะพี่รัฐจากอำไพชลาชิตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียายวันรัตดาวาจากพี่เบญจมาศค่ะกดใจที่13ขอบคุณค่ะแม่ สวัสดีพี่เอียดจากพาขวัญประโมทนะคะ สวัสดีพี่เอียดจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะ พี่ไปเตรียมตัวก่อนนะโอเคค่ะพี่นุ้ย สวัสดีทุกคน พี่คนสวย เราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรหรอคะ สวัสดีค่ะพี่ส้ม สวัสดีภูมินพิมพาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีไพชลาชิตนะคะ สวัสดีค่ะพี่ใจคนสวยจากอำไพชลาชิตค่ะ สวัสดีค่ะน้องปูจากแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะ ทุกคนพี่อิสระค่ะ ต้มแล้วก็มันต้มนะคะ ก็เป็นง่ายๆสำหรับเมนูง่ายๆสำหรับมื้อเย็นนี้นะคะ แต่จริงๆก็คือมีอีกหลายอย่างเลยนะ เพราะว่าเอาวันนี้มีขนมครกด้วย มีผัดหมี่ซั่วมีกระเพาะปลาเจด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีอาหารหลายอย่าง เพราะว่าเราได้มีโอกาสไปที่ตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของหินนะคะ มี อาหารเจอยู่ข้างๆด้วย <laughs> คือวันนี้ไม่ได้กิน คือกินอย่างละนิดอย่างละ ระวังรอครกด้วย มีผัดหมี่ซั่วมีกระเพาะปลาเจด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีอาหารหลายอย่าง เพราะว่าเราได้มีโอกาสไปที่ตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของไหมคะอยู่ไหมคะ เสียงรูดชัดเจนมากส้มพยายามเน้นตรงนั้นค่ะ คือไม่ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็พยายามเน้นตรงนั้นค่ะ คุณอิสระนะคะ จากยาอัมพราดามะโลงมืดค่ะ สวัสดีครับน้องอาร์มจากพี่อิสระสารพรมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปูอัมภัยจากภูมินค่ะ สวัสดีค่ะยายแตนจากอัมภัยนะคะ ค่ะสวัสดียานีจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีครูดวงใจนะคะ จากพี่วิไลวันค่ะ สวัสดีน้องต้นไปไหนแล้วออกไปข้างนอกแล้วค่ะ กินขนมแล้วกรอบแกรบกรอบแกรบอะค่ะ พี่วิไลวันสันทารุนายค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ปิยะพรด้วยนะคะ สวัสดีมาดามนีจากพาขวัญประโมกค่ะ สวัสดีครับมาดาม มาดามวันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตค่ะ กำลังเข้ารับชมพี่วิทย์อะค่ะ สวัสดีป้าโมจากพี่จากมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกค่ะ สวัสดีป้าโมจากพี่ภูสานิสานะคะ ยินดีต้อนรับคุณสาลีภาพเท่าไหร่นะคะ ก็มีอะไรสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอกันด้วยนะคะ สวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะยายอำจากพี่ลำดวน สวัสดีพี่ปิยพรอุปละน้องอาจจะข้ามคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อวิจิตรจากคุณครูดวงใจนะคะใช่ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิทธิ์ค่ะ ปล่อยมันไปกับคนใจมานะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับสวัสดีจากพี่กัญญารัตน์นะจ๊ะ สวัสดี สวัสดีน้องปูจากท่านอาจารย์สุพนียนีเพิ่มพูนค่ะ รอโอกาสนี้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดวงใจนะคะ ขอบคุณสำหรับดวงใจด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นก่อนดวนสวัสดีอีกรอบเลยนะคะ มีใครขึ้นต่อน้องส้มไหมคะ พี่แววไม่ขึ้นพี่นุ้ยขึ้นได้เลยค่ะ คุณครูพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ คืนนี้ขอขึ้นนะคะ ใคร ให้ขึ้นแทนใครดีคะ ได้หมดค่ะพี่นุ้ย ต่อส้มก็ได้แทนน้องหวานก็ได้นะคะ ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มจังหวัดสมุทรสาครนะคะตอนนั้นเขาจะมีเทศกาลกินเจ ซึ่งจะมีร้านอาหารเจนะคะ มาขายเยอะมากเลย เราก็เลยได้ไปจับจ่าย มีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่าคะ ส่งใจดวงที่3จากพี่อิสระค่ะ ขอปุ้มได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาจากพี่ภูสนิสารนะคะ สวัสดีจ้ามาดามวิไลวันจากยามพาราดาค่ะ ทันทีแบบดีดตัวเองขึ้นมาทันทีเลยอะไรอย่างนี้ สวัสดี คุณครูขึ้นกี่โมงคะคุณครูคุณครูขึ้นกี่ทุ่มคะ สวัสดีน้องปู้จากมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมกค่ะ สวัสดีครับแม่ไพวันจากพี่ขออภัยค่ะ สวัสดีครับแม่ไพวันจากภูมินค่ะ สวัสดีค่ะภูมินจากครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะยายอำจากพี่ลำดวน สวัสดีพี่ปิยพรอุปละน้องอาจจะข้ามคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวโพดเขาหวานมากเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เชิญในบ้านได้นะคะ สวัสดีครับน้องส้มคนเก่ง สวัสดีพี่อิสระสารพรมค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตนะคะ เจอกันแล้วนะคะ แวะเข้ามาทักทายฝากทางกลับบ้านไว้นิดนึงนะคะ เราก็จะได้เอากลับไปดูนะ สวัสดีจ้าสวัสดีอาจิมารับคุณ จิรัตติการนะคะ สวัสดีพี่รัตจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดนะคะ ครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะยายอำจากพี่ลำดวนสวัสดีพี่ปิยพรอุปละน้องอาจจะข้ามคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีซอตุ๊กตาล้านวิวจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงสวัสดีมาดามตุ๊กตาจากพาขวัญประโมภูมิดิตค่ะสวัสดีประโมจากน้องหวานหวานนะคะใช่ค่ะใช่ยายอำไม่เป็นไรค่ะสวัสดีหวานจากพาขวัญประโมภูมิดิตค่ะ สวัสดีครูใจใจคนสวยนะคะจากพี่โชติดาต่อไพศาลค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนลำดวนจากพี่ภูสนิสาค่ะยินดีต้อนรับคุณเกศเสริมสวยด้วยนะตินนะคะ มี อาหารเจอยู่ข้างๆด้วย <laughs> คือวันนี้ไม่ได้กินคือกินอย่างละนิดอย่างละดีคุณล้มแล้วลุกล้มแล้วทุกลุกแล้วยิ้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะยายอำจากพี่โชติดาต่อไพศาลค่ะ รับนักแสดงเด็กนะลองไปแคสดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูดวงใจจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีคุณเบญจมาศจากพี่วิไลวันค่ะยังไม่ เดี๋ยวเราไปทักทายกันต่อที่บ้านพี่นุ้ยปิยพรนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาทักทายส่งกำลังใจนะคะสวัสดียายวันจากพี่เบญจมาศพินพาสด้วยค่ะ <laughs> ต้นใหญ่ด้วยไม่ใช่บ้านส้มบ้านน้า คือตรงที่รูดนะคือตรงหน้าบ้านน้าพอดีเพราะว่าบ้านติดกันเลยบ้านส้มกับบ้านน้าจะติดกัน สวัสดีคุณเบญจมาศนะคะจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงค่ะพี่เบนฝนไม่ตกหรอคะพี่เบนค่ะสวัสดีค่ะพี่กบจากอำไพชลาชิตค่ะกิน มาดามแสงอาทิตย์บอกว่ากินไข่เหมือนกันค่ะพี่เบน รับคุณ จิรัตติการนะคะ สวัสดีพี่รัตจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดนะคะ นิวัฒน์นะคะจากพาขวัญประโมภูมิดิตค่ะ ตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะ <laughs> ใช่ นุ้ยเราก็ตอบพี่นุ้ยเป็นครูใจนะคะ โอเคครูใจขึ้นแทนหวานเลยค่ะ ปาโมบอกว่าครูใจขึ้นแทนหวานเลยค่ะสวัสดีคุณเบญจมาศจากมาดามแสงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะโค้ชกวาดส้มในช่องของอนุชโพสิตอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เจอกันในเวลา1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาสวัสดีพี่วิไลวันจากพี่ปิยพรอุปละนะคะ คุณครูขึ้นกี่ทุ่ม สวัสดีซอสตุ๊กตาล้านวิวจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงตกค่ะ น้องบัวน่าจะทำได้อ๋อ ต้องพาเขาไปเรียนจริง ๆ แล้วว่าถ้าเกิดว่าสมุทรสาครเขามีสำหรับเรียนเต้นก็คืออยากพาเขาไปเรียนเหมือนกัน พอเพื่อนมาเขาก็ไปซะแล้ว แอบไปส่องดูน่าจะเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยเลยอะค่ะ ระดับน่าจะประถม หรือไม่ก็ มัธยมสุพนียนีเพิ่มพูนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยายนียายแตนไม่เป็นไรค่ะ9 วันนะคะ ไปชรับชมคลิปน้องส้มมาอ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาดามแสงอาทิตย์นะคะ ค่ะสวัสดีป้าโมจากพี่โชติดาต่อไพศาลนะคะ สวัสดีพี่กบจากอติมาโมลาสินค่ะสู้ๆไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่สะเทือนเลยค่ะ แค่นี้ไม่สะเทือนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตนะคะ เจอกันแล้วนะคะ แวะเข้ามาทักทายฝากทางกลับบ้านไว้นิดนึงนะคะ เราก็จะได้เอากลับไปดูนะ สวัสดีค่ะพี่ไพวันจากพี่ลำดวนจันทสิงห์ค่ะ กดดวงใจแล้วน้องส้มขอบคุณพ่อใหญ่วิจิตร